สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หง ชาแนลนะคะ มาดูพาพี่น้องมาดูแมงเม่าตัวใหญ่เบิ่มเทิ่มเลย ตัวเบเอ็กเบเอ็ก ตัวใหญ่ มากๆขอให้มีความสุขกับการรับชมนะคะ นี่อีตัวนี้อยู่นี่เด้อ ไก่น้องนุ้ยอยู่นี่เด้อ ดูดิ เยอะมาก กินไม่หวัดไม่ไหวแล้วตัวใหญ่มาก แมงมันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีหรือเปล่าไม่รู้อะ มีแต่แมงเม่าอะ ถ้าแมงมัน มันจะดังฟี่ฟี่ฟี่เด้ เวลามันบิน แมงเม่ามันไม่มีเสียง แต่แมงมันอะ เยอะมาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่บักเอ้งเลย กินไม่หวานไม่ไหวเลย ไอ้เจ้าน่ารักของเจ๊หง แมงมัน มันจะกระพือปีกทั้งฟี่ฟี่ฟี่เสร็จไอ้เจ้าน่ารัก เพียบ แมงมันมันเป็นตัวผู้ นี่แมงมันตัวผู้ตัวผู้ มันเหม็น เมื่อคืนก็เก็บได้เยอะนะแมงมัน ประมาณ20-30ตัวได้ แม่แมงมันตัวผู้ อันนี้ เนี่ยตัวผู้แมงมัน ตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมีย ตัวเมียจะมันที่เขากินกันมันเป็นตัวเมีย นี่ตัวผู้นี่แมงมันนั้นเนี่ยไม่ใช่แมงเม่า ตูดมันจะพองๆ แมงมัน เมื่อกี้มีมา2ตัว โดน ไอ้เจ้าน่ารักเรียบร้อยเนี่ยแมงเม่าไม่ใช่แมงเม่าแมงมัน เป็นแมงมันตัวผู้แมงเม่าอยู่นี่แมงเม่านี่แมงเม่า นี่แมงเม่า แมงเม่าก็กลมๆ แมงเม่า เจ้าน่ารักเลยนะ สนุกเลยเจ้าน่ารัก อิ่ม อิ่มเลยเจ้าน่ารักบอก อิ่มเลย ตอมหน้าเจ้หง ตอมหน้าตอมตาเช้าๆ ตอนนี้ มันเสียงกระพือปีกมันจะดังฟี่ฟี่ฟี่ไง ถ้าเป็นแมงมัน แมงเม่าจะไม่ได้ยิน นี่คือแมงมันตัวผู้ เสียงไก่ขัน ตัวใหญ่เบเอ็กเลย เบเอ็กเบเอิ่มเบเริ่ม ยังมืดอยู่เลยนะเนี่ย มืดตื้อๆ มืดอยู่นะคะพี่น้อง ไอ้เจ้าน่ารักก็อยู่นี่ ไปไหนล่ะ เนี่ย แมงเม่าเข้ามาในปากไอ้เจ้าน่ารักเต็มไปหมดเลย เพียบ ไม่รู้จะกินตัวไหนดี อันนี้คือแมงมันนะคะเนี่ยแมงมัน ตูดจะเป็นอย่างนี้อร่อย ได้หนึ่งตัวละ เรามาเก็บแมงมันกัน ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ได้ยินเสียงฝนไหม เนี่ยเจ๊หงได้ แมงมัน เก็บตรงไฟนี่แหละ เพียบ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขกับการรับชมนะคะ แมงเม่าบินเข้าปากเจ้าน่ารักของเราเองมาละ นี่นะคะแมงมัน แมงมัน นี่แมงมัน ปากมันแหลมมากเลย แมงมันเสียงมันจะดังซี่ซี่ซี่ ไม่เหมือนแมงเม่า อันนี้ตัวผู้แมงมัน นี่ตัวเมีย นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ก็จะเป็นอย่างนี้ จะกินไม่อร่อย มันจะดังซี่ซี่ซี่ โอ้โห มดกัดแล้วเป็นนี่เลยเนี่ย ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บ๊ายบาย ไลฟ์นี้